สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นดอนะครับ
เอาตามมาเร็ว
ซึ่งวันนี้มาแปลกนะ เอาอาเตอร์เข้ามาสิ ซึ่งวันนี้มาแปลกนะครับตัวละครผมเป็นหนู โอ้ ทำไมทำไม ทำไมทำไมทำไมฉันต้องมีหนู ไม่ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญสี่คนเลยด้วยกันนะครับ ซึ่งสี่คนนั้นมีใครบ้างทุกคนมาดูแขกรับเชิญคนแรก
ๆชื่อว่ามาตินครับ
ชื่อว่า
มาตินฮะ
คนที่สองชื่อว่า
อาตังฮะ
<laughs> คนที่สาม
ชื่อว่าไททันฮะ
คือน้องผม ส่วนคนที่สี่ก็ผมเองนะครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคน มาดูกัน
อันนี้ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมครับอันนี้ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ พวกเรามีสี่คนอย่าแย่งตู้กันนะ
เดี๋ยวผมดู ให้ เฮ้ย เฮ้ยใครมีไฟฉายตรงนั้นมีถ่าน
เพราะไม่มีสักคนเลยครับ <laughs> ช่วงนี้สายเปย์ผมเปย์เกินเงินหมด เปย์จนเงินหมด มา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 
ตอนนะคุณบอกว่ามีเทพดอยอยู่ใกล้ๆสรุปโดนอันนี้ไป
<laughs>
เดี๋ยว เรียกปุ๊บ jump scare เดี๋ยวพี่
เทพ เซียนดออยากกรีดครับเซียนดออยากกรีด
ได้
เซียนดออยากกรีด พูดปั๊บไม่ทันเลย
ได้
พูดปั๊บ โดนปั๊บเลยไง
เทปปั๊บเจอสกินปั๊บ
ได้
กรีดเลย
ไปกัน
พูดปั๊บโดน jump scare
มาเอง
ขอบอกเลยว่า
น้องผมบอกว่าเจอผมได้ไฟแช็กผมได้ไฟแช็ก
โอ้ยเก็บไว้เก็บไว้ ทุกคนคิดว่าทุกคนจะผ่านไหม
ไม่รู้ขอให้ถึงด่าน50ก็พอ
อ๋อผมไม่ด่านผมเคยไปด่าน100แล้วแล้วก็ผ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมใช่ไหม
เขาไม่ได้ขี้โม้
เรื่องจริง
เฮ้ย
ไฟกระพริบครับทุกคน
ทำไงอ่ะ
แอบตู้ดีครับ
แอบใต้แอบใต้เตียงดีกว่า
เรียกเข้ามาเจอเข้ามาหลบหลบหลบ หลบหลบ มาทุกคน
ผมยัง
อย่าลืมนะทุกคนแซนดออยากกรีด
ผมมีไฟฉายพวกคุณอยู่ไหนกัน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแซนดอผมไม่กรีดอยู่แล้ว
ทุกคนตามผมมาไททันอยู่ไหน
ได้
เออทุกคนตามมา
ทุกคนระวังสควีนะระวังสควีไปตามหาน้องผมก่อน
น้องผมอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยน้อง โอเคมาอยู่นี่อยู่นี่ทุกคนทุกคน
โอ๊ยโอ๊ย
อาเตอร์ตามคนนี้ โอเคทุกคน โอ้โห อย่าให้มีพวกของดีๆอ่ะแบบไม้กางเขนกุญแจหัวกะโหลก
ผมหาไม่เจอผม
ทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว
นี่มาตรงประตู เร็ว
เมื่อกี้ไม่ได้กรีดครับทุกคนเมื่อกี้แค่ร้อง
ทางนี้เร็วไป
นะ
เฮ้ย
กำลังจะไปเกิดแต่โดนคุมกำเนิดก่อน
ตกใจหมด ห้องซิกมันอยู่ด่านที่เท่าไหร่นะ
30 กว่า
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมาตินอย่าห้าวมากอย่าห้าว
ห้องอย่า
อย่าห้าว
โอ้
ไปทุกคนแซนดออยู่ข้างๆคนที่เคยผ่านดออยู่ข้างๆไม่ต้องกลัวนะทุกคน
แต่ผมกลัวไป
โอ้โห ได้ของดีมากเลย pick lock pick lock สำหรับมือใหม่คือดีมากแต่สำหรับ มือเก่าคือไม่ค่อยดีเอ้ยอย่านะอย่านะ ไม่เอานะ ทุกคน ระวังตัวด้วยนะไฟแตกเผื่อมี
อะไร
squid เอ้ยพูดผิดเผื่อมี ambush
โอ้ แล้วแต่
เอาเฮ้ยอ๋อทุกคนมา ทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
ทุกคนอยู่ไหนกัน
อยู่นี่อยู่นี่
ผมอยู่นี่
ตอนนี้
ถ้าผมโดนตัวแล้วเข้าไปผม
21 แล้ว ระวังนะ
ก็ใต้เตียง
ไม่มีอะไรเลย
ไว้ตัง
มีอะไรไหม
ไม่
ไม่ ไว้ตัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อายอายอายทุกคนทุกคนรีบมาเร็ว
ทุกคนอยู่ไหนกันอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
มาล้างออกมา ทุกคนอยู่ไหนกันอ่ะ
ทุกคนมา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 
ไปไปไป
ตามผมมา ตามผมมาตามผมมา
เฮ้ยห้ามมองห้ามมองห้ามมอง
เซียนดอยอยากกรีดทุกคนจำไว้
เฮ้ยผมตาย
เอาตาย
เอาไฟแช็กใครก็เอาไฟแช็กให้มา
ตายเพราะอะไรนะ โอ้โหได้ตายแบบตายได้แบบอนาถมาก
ว่าไอ้บอ
แล้วคุณเล่นเกมดอเก่งไหมเนี่ย
แต่ชี
ไฟกระพริบทุกคน
ไฟกระพริบ
ไฟกระพริบ อาเตอร์แอบตู้เลย
แล้ว
แอบ เอาอาเตอร์แย่งตู้พี่เพื่อ
อ่า
ไปเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอาอาเตอร์ไม่แอบตู้อ่ะพี่ก็เลยหลบตู้สุดท้ายไม่ทัน เหลือความหวังสุดท้ายของพวกเรา โอ้ my god เซียนดอตาย เอาไปเลย เอาหาย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลยทุกคน เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เลย ทุกคนกดตรงเล่นต่อ
รู้อ้าวผมกดไม่ทัน
เอาเฮ้ยโอเคเข้า <laughs> สำหรับ นี่นะครับผม สำหรับวันนี้เราก็คงต้อง
เดี๋ยวคุณ เข้าเลย
ไปนะครับ
อย่าพึ่งด
บ๊ายบาย
ิ
บ๊ายบาย
โน